สวัสดีค่ะ
ที่น้องให้
ตอนนี้อยู่กับเรานะคะช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ
จนว่าเจ็บ
วันนี้เราก็อยู่ที่โรงเรียนอนุบาลช้างโขลงนะคะดาวมงคลนะคะ
อายค่อยๆหา น้องได้พอเผชิญ
อันนี้มาดูเบื้องหลังการไลฟ์ผลไม้
กับความเหงา
ร่วมบุญในครั้งนี้นะคะ ดู
อายลอยไปมีเขาแล้วมาบอกเลิกเฮา
วันนี้โอ้โหมีนักร้องคิมออม
มือนี้สิขอ
มือกลองหมูเบลน
คืนดี ตอนนี้คือบ่รักษา มาไขว่คว้าหยังยามน้องเบิดใจ อายทิ้งน้องแล้วไปมีผู้ใหม่
กล้วย 20 หวีฝากน้องลุงฟ้า
น้องก็ทำใจคนเดียวลืมอาย
ขอบคุณค่ะพี่ต้น
สิมาฮักมาห่วงน้องหยังตอนนี้ ตอนที่น้องลืมอายได้
เอาห้ามห้ามไหมลูกเอาห้าม
เป็นหยังตอนนี้จึงบ่ใส่ใจ มาหู
เอาฝากน้องลุงฟ้า20
ค่าฮักที่ ตอนน้องเบิดใจแล้ว
เออเอาห้าม
เป็นหยังตอนนี้จึงบ่ใส่ใจ มาหูค่าฮักที่ให้ตอนน้องลืมอายแล้ว ขอบคุณค่ะ
เอ
จบแล้วนะคะ คิมออมโชว์ร้องเพลง
ขอบคุณค่ะมาค่ะใครจะให้รางวัลน้องได้เลยนะคะขอบพระคุณกับพี่ต้นสำหรับกล้วย20หวีฝากน้องลุงฟ้าและก็น้องพอใจนะคะ
โอ้โหมือกลอง <laughs>
กำลังจัดให้อยู่นะคะ
สุดยอด โอ้โห หมูแบนบอกว่าสุดยอด <laughs> คิมออมร้อง
โบสุดยอดขนาด
หมูแบนบอกว่าสุดยอดนะคะ นี่ก็บรรยากาศ อันนี้จะมาร้องเพลงไหมครับ
ผมไม่ได้ร้อง
ทำไมร้องสักเพลงไหมครับ
ผมร้องไม่เป็นครับ
ร้องไห้เป็นอย่างเดียวใช่ไหมครับ
เดี๋ยวรอคะแนนก่อนลูกยังไม่มีคะแนนเลย
<laughs>
รอก่อนนะคะ
โอ้โหคุณปู่นะครับ นั่งกินข้าวด้วย <laughs> ดูผู้ใหญ่ตายเยิ้มแล้วนะคะ ตอนนี้ผู้ใหญ่
กินอิ่มแล้ว
กินอิ่ม อิ่มทั้งอ้อยดูค่ะ อ้อยตอนนี้เหลือแล้วนะ อิ่ม เหมือนคนนะคะ ท้องอิ่มหนังตาก็เริ่มจะหย่อนนะคะ เริ่มจะเคลิ้มนะคะ วันนี้ก็ซุ้ม
FC พี่บัวบานให้หมูแบน500 คะแนน
ช้างใหญ่ก็มี นี่ค่ะ โอ้โอ้ย ได้รางวัล
ให้น้อง พิมออม500คะแนน
โอ้ ขอบคุณคร
น้ำมันสร้างห้องัน้ำ500คะแนนจ้
บ
ให้ด้วย100 ให้คนนี้100ขอบคุณครับ
า อุ้ยหมูแบนต้องหัวเลย
โอ้ย
ก็ยังไม่ได้เหรอโอ้หนูได้เยอะแล้วมั้ง
<laughs>
หนูได้เยอะแล้วไง้
โอ ได้รางวัลนะคะ
ไม่มีมันมีแค่นี้เอง
มา ไปบ้านแล้วยังแง่ยังแง่เสือ
ไอ้เหี้ยเสือมันไม่มีจริงลุงแบน
โอ้
ไปบอกว่ายังแง่เสือตัว
กลัวหนากลัวน้องไม่ได้คะแนนไง เอาก็รอก่อนลูก
นี่ไงได้แล้ว500
ได้รางวัลแล้วนะคะ
จากคุณพี่อะไรนะ
โอ้ตอนนี้นักร้องของเราทั้งหมู่แบนคิมออมนะคะ
ก็รู้อยู่ไม่ถึงว่าชื่อน่ะ
ต้องขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะคะที่กรุณาเมตตา
นารุมน
นะ
นา
น้องทั้งสองนะคะ
รุมนนารุมนเนาะ
แล้วก็ทีมงานนะคะ พ่อเสกโอ้โห
ขอบพระคุณมากๆจ้า
โยกกินทั้งวันดูพ่อใหญ่ทองเงินนะคะอิ่มไม่อิ่มดูขาที่ห้า ขาที่ห้าโผล่ออกมาเลยนะคะนุ่น
เออจานาดุแท้
ดูค่ะขอ งาแบนพ่อเสกขอย่าอีกแล้ว นู่นดูค่ะ
พ่อเด็กขอย่าหนูให้ไหม
นู่น
หนูให้ย่าหนูคน
ทองคำก็อยู่นู่นนะคะ
ชิมแล้วจ้าโดจ้าโด
โอ้
แค่ยามุกแบน
บริการย่า
กับว่าท่านใดกับแม่แต่ยังว่าท่านพ่ออยู่
อิ่มหนำดูค่ะหมูดาวก็อยู่กับคุณพ่อ
FC อยากฟัง1,000 กิโลเร็วๆ
เร็วๆ1,000 กิโลอีก โอ้โหนี่จะร้องเพลงอีกแล้วครับ1,000 กิโล
เขาไปหาไปมันละอีกก็รอแล้ว
อย่างเงี้ย เอาอีกแล้วนะครับ
อ้าว
1,000 กิโล จากกทม
อย่างเงี้ยเสียงรอด้วยนะ
มีตำนานกล่าวขานเรื่องหนึ่ง มีหญิงสาว รูปร่างงามหนึ่ง ที่เขาคิดถึงและยังรอรับมันคง นางทะเล ที่คู่กับหาดทราย ที่มีความหมายคือเราต้องอยู่ด้วยกัน แต่ตอนนี้มีเพียงแค่ตัวฉัน เป็นเพียงรูปปั้นที่ทนฝนแดดลม นั่งรอเธอที่สาบิลาอยู่นานแล้วพระอภัยยังไม่มา
นั่งรอ
มีคนนู้นคนนี้มาหา แต่ยังไม่มีความรักที่เธอรอคอยกลับมาพระอภัยยังไม่มาพระอภัยยังไม่มา ดูสิสบิลาเราต้องอยู่อีก100 ปี อีก100 ปีพันปีหมื่นปี จะอยู่ตรงนี้ อยู่เป็นตำนานว่าอ้อ ว่าอ้อ
ป้าอีทให้น้องคนนั้นน่ะ 100
ฉันนั่งรอเธออยู่ตรงนี้นานแสนนาน
จบแล้วเหรอ
จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
<laughs> ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณครับจบแล้วหนึ่งเพลงต่อไปนะคะ
ป้าอีทให้น้องคิงออม100คะแนนจ้ากับพี่อรวรรณด้วย คนละ100คะแนนจ้า
โอ้ ดูควานของเราแต่ละคนนะคะ ก็นั่งเฝ้า ดู ลุงเรียนก็เฝ้าพ่อใหญ่นะคะ เพราะพ่อใหญ่นี่ ชอบกระชากโซ่นะคะ ดูขาที่5รู้สึกจะสมบูรณ์นะคะ ช่วงนี้
เก่งว่าสันพี่ว่า
ไม่เข้าเลยค่ะ ขาที่5นี้
เนาะค่ะแต่ว่าตอนนี้ยามหมูแบนสิหมดแล้วล่ะค่ะเพราะว่าโยนในพ่อนุ่มเสกดูโพด
<laughs>
ขอบพระคุณค่ะคุณพี่นฤมล
โอ้ดูพ่อเสกเดี๋ยวก็ขออีกนะคะ ดูสักพักก็ขออีก นาน นาน ขออีกแล้วครับ นู่นหมูขออีกแล้วพ่อเสกขออีกแล้ว โอ้ โหด้านนู้นก็คึกคืนกันนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนู้นก็จะมี เมนูนะรอต้อนรับ บรรดาควานช้างนะคะ วันนี้
ของด้วยกล้วย163
นี่ค่ะ ก็บรรยากาศเบื้องหลังนะคะ ตอนนี้ช้างทุกเชือกนู่นค่ะพี่เดือน น้องมิ่งนะคะ อยู่ด้านโน้นกับน้องแก้วตา ก็หลายๆเชือกพี่ปีใหม่น้องเลิฟ นะคะ
พี่ดีติดย่าหวานให้แล้วค่ะ ให้เดอะแก๊ง
โอ้ด้านนี้ก็จะเป็นเมนู
สวัสดีค่ะกินข้าวค่ะ
ป้าจกข้าวเหนียวดิ เป็นเมนูอะไรคะ
มีส้มตำค่ะ มีขนมจีน
อ๋อ โอ้
อาหารอีสานพื้นบ้านค่ะลาบงัวค่ะ
โอ้อาหารอีสาน ลาบงัว
ค่ะ แล้วก็อ่อมเนื้อค่ะ
แซ่บหลาย โอ้มีอ่อมเนื้อด้วยนะคะ
อ่า
ขนมจีนก็มีนะคะนี่เดี๋ยวให้ดูน้ำยาอร่อยมากนะคะ วันนี้ คุณแม่ก็ชิมไปแล้วค่ะ ดูน้ำยาเหลืองก็คือมาก น่ากินมากนะคะอร่อย
อร่อยครับมาครับ
อร่อยค่ะอร่อย
แซ่บแซ่บกินข้าวยังไง
ตรงนี้ต้องผัดเปลี่ยนกันมากินนะคะดู
แต่ต้องสับเปลี่ยนกันกินค่ะ
ต้องสับเปลี่ยนกันกินนะคะ โอ้โหดูเมื่อกี้อุ้มบุญนะคะ นอนอยู่นะคะ นอนอยู่ ตอนนี้ลุกขึ้นมาต่ออีกแล้วนะคะ พักผ่อนอิ่ม อิ่มแล้วก็มาต่อนะคะ กินอ้อยต่อ
โรงเรียนนี่เพิ่นต้องการคนละครึ่งค่ะหมูแบนลองจบแล้วก็จอบ โรงเรียนอนุบาลเพิ่นคนละครึ่งค่ะ
โอ้ ได้หญ้าแล้วนะคะ ได้หญ้าแล้วตอนนี้มีคนปิดหญ้าให้แล้วนะคะ ทุกเชือกก็ได้กินนะคะ โอ้หนุนหมูแบนของเราครับ นี่หาหญ้าไว้กลับบ้านไปเลี้ยงช้างที่ซุ้มนะคะ เพราะว่าช้างของซุ้มเราไม่ได้มานะคะ หมูแบนคือวันนี้มาหาทั้งหญ้าทั้งอ้อยนะคะ ถือว่าสุดยอดมากนะคะ คืออยากให้ช้างที่ซุ้มได้กินอิ่มนะคะ ได้กินหญ้านะคะ ถึงช้างจะไม่ได้มาเพราะว่าช่วงนี้คุณพ่อนะคะ ก็ยังมีอาการเพลียๆอยู่ ยังไม่เต็มร้อยนะคะ น่าจะพักประมาณ น่าจะพักประมาณวันสองวันอีกนะคะ ถึงจะเต็มร้อยนะคะ โอ้นี้โรงเรียนก็ได้แล้วค่ะ อย่าอัดฉีดนะลุงเห็นไหมขาที่ห้าไม่ยอมขึ้นเลย ไม่ยอมเข้าเลยขาที่ห้านี่ โอ้นุ่นหอบไปแล้วค่ะหมูของเราดูค่ะ ช้างที่บ้านต้องได้กินนะคะหมูแบน บอกว่าอย่างนี้ ดูค่ะโอ้ โอ้ได้กองใหญ่แล้วค่ะทุกเชือกต้องได้กินแน่นอนเลยวันนี้ เราไปดูนะคะว่า หมูแบนนี่ ได้เยอะขนาดไหนแล้วย่า
อ้อยพอยางหมูแบน
ไหนหมูได้เยอะขนาดไหนแล้วครับ โอ้นี่ค่ะกองย่าหมูแบนนะคะ เอาไปให้ใครบ้างครับ
หมดทุกซุ้มเรา
ให้ใครบ้านทั้งซุ้มของเราให้ใครกินเยอะๆฮะ
ให้กินหมดทุกซุ้ม
โอ้ให้ทุกเชือกนะคะให้หมดทุกเชือก
หมูแบนให้ทุกเชือกเลยบอก
ให้ทุกเชือกเลยครับ
ทุกเชือกเลยบอก
ให้ทุกเชือกเลยครับ
เข้ามาหาด้วย
โอ้ให้พ่อมาหาด้วย <laughs> พ่อใหญ่อยู่คนละที่ใช่ไหม
ให้อยู่คนละที่
อ๋อ เอาตอนนี้หมูแบนก็ได้นะคะเสบียงไปฝาก ทั้งซุ้มแล้วนะคะ
โอ้ได้เยอะแล้วนี่
ได้เยอะแล้วธันวาก็ได้กิน
มาค่ะตอนนี้เราเหลือเฉพาะอ้อย
ตาธงก็ได้กิน
ไหนหญ้าแก่ตัวไหนเขาเรียกว่าหญ้าแก่ตัวไหนเขาเรียกว่าหญ้าอ่อน
พร้อมด้วยกล้วย 160
อันไหนย่าแก่อันไหนย่าอ่อน
อันนี้ยาแก่อันนี้ยาอ่อน
โอ้ย โอ้นี่หญ้าอ่อน
เหรอโอ้โห
หญ้าอ่อนนี้ไปให้ใครนี่ให้ช้างเชือกไหน
ย่าอ่อนให้ใคร ให้วาวาบ่
ตาธงชัยไม่ใช่
โอ้ให้ตา
ตาธงชัย
โอ้ให้ตาธงชัย
ยอดยอด
วาวา ให้หมดทุกซุ้มเลย
ให้หมดทุกซุ้มเลยนะคะโอ้คิดถึง ช้างทุกเชือกในซุ้มนะคะจะได้กินหญ้าอ่อนๆเนาะ นะ
ย่าหวานย่าอ่อน
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ดูค่ะหมูแบนเรามีความสุขกับการได้หญ้าได้อาหารไปฝาก ช้างในซุ้มนะคะ ก็ถือว่าดีนะ <laughs> คือ
คุณพี่ปานทิพย์ร่วมสร้างห้องน้ำ 300 คะแนน
น้อยมากนะคะที่เด็กจะอยากได้หญ้าไปให้ช้างนะคะ
เฮ้ย100คะแนนบอกผิด แล้วก็ให้ย่าอาหารช้างสี่เชือก
สาธุบุญด้วยนะคะ
กล้วยสี่หวีจ้า
ก็อนุโมทนากับพ่อพ่อแม่แม่นะคะสายบุญทุกท่านทุกคนนะคะ ทั้งร่วมสร้างห้องน้ำทั้งให้อาหารช้างนะคะแล้วก็ให้รางวัลกับ
กล้วยหวานๆไปหอดบ้านตกมันแล้วพ่อเบิก
เด็กๆนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะคลิปนี้ฝากติดตามในช่องของเรานะคะช่องพลายแซมสันขวัญเมืองนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ1ไลค์1กำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ